ชุมชนทุ่งหัวช้าง แม่ริม ส่งเสริมชนเผ่าที่อาศัยร่วมกันในชุมชน เปิดตลาดสินค้ารองรับปีใหม่ม้ง นายสุวิทย์ ณ เชียงใหม่ ประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอแม่ริม เป็นประธานเปิดงานสินค้าชนเผ่า โดยความร่วมมือระหว่างชุมชน บ้านทุ่งหัวช้าง จากการนำของนายจำรัตน์มานัน ผู้ใหญ่บ้านบ้านทุ่งหัวช้าง คณะกรรมการชุมชน และชนเผ่าม้งที่มาอาศัยอยู่ร่วมกัน ซึ่งประกอบอาชีพตัดเย็บเสื้อผ้าของชนเผ่าม้ง ส่งขายตามท้องตลาดในช่วงปลายปี จนถึงต้นเดือนมกราคม จะเป็นเทศกาลปีใหม่ม้ง ในการเตรียมตัวต้อนรับปีใหม่นั้น สิ่งสำคัญคือเสื้อผ้าประจำเผ่า ทางชุมชนทุ่งหัวช้าง จึงส่งเสริมอาชีพ และสร้างรายได้ระหว่างชนเผ่า กับคนพื้นเมืองในชุมชน จึงจัดสถานที่จำหน่ายสินค้าดังกล่าวขึ้น ณ ลานกิจกรรม ชุมชนทุ่งหัวช้าง หมู่ 7 ตำบลริมใต้ อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ โดยเริ่มตั้งแต่วันที่ 14 ตุลาคม 2562 เป็นต้นไป ธัญรัตน์ เขื่อนศรี ผู้สื่อข่าว Chiang Mai News รายงาน